ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ 제가 외국인으로서 처음 태국에 왔을 때 가장 신기했던 건 태국 곳곳에 걸려있는 국왕님의 사진이었습니다. 태국에 거주한 지 10년이 지난 지금도 항상 어디를 가나 국왕님의 사진을 볼 수 있으며 국왕님의 사진에 존경심을 담아 인사드리는 태국 국민들을 보며 국왕님에 대한 국민들의 사랑과 존경심을 알 수 있었습니다. 저는 10년 동안 태국에 살면서 단 한순간도 태국에 거주하게 된 것을 후회하지 않고 태국을 더욱 사랑하게 되었습니다. 전쟁 이후로 한국인들은 경제 발전과 성공을 위해 바쁘게만 살아가는데 태국에서는 국왕님의 가르침에 따라 서로서로 돌아보며 지나친 욕심을 부리지 않는 것에 대해 감동을 받고 더욱더 국왕님을 존경하게 되었습니다.
ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ พระราชกรณียกิจที่ผมได้ยินมาตลอดตั้งแต่ผมจำความได้คือโครงการฝนหลวง ตอนนั้นแม่เล่าให้ฟังว่าพ่อหลวงทรงพระปรีชาสามารถสร้างฝนขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับการเกษตรในพื้นที่แห้งแล้ง ตั้งแต่นั้นผมก็เริ่มสนใจเกี่ยวกับฝนหลวง เพราะผมรู้สึกสงสัยว่าพ่อหลวงสามารถสร้างฝนได้อย่างไร จนในที่สุดผมก็ได้รู้ว่าพ่อหลวงได้ใช้ความรู้ที่ศึกษามาด้านเคมี โดยการใช้โซเดียมคลอไรด์โปรยลงบนก้อนเมฆ จึงทำให้เกิดฝนเทียมขึ้นมา โครงการฝนหลวงนี้ได้มีชื่อเสียงไปทั่วโลก เพราะพระองค์เป็นผู้ที่สามารถสร้างฝนได้คนแรก ซึ่งเป็นหนึ่งพระราชกรณียกิจในหลาย ๆ พระราชกรณียกิจที่ได้ทำให้ผมรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้เกิดในยุคของรัชกาลที่ 9 นี้
ข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ความรักที่พ่อหลวงมีต่อประสบนิกรชาวไทย มันยิ่งใหญ่มากๆครับ ทั้งโครงการในพระราชดำริ หลายพันโครงการ ทรงงานหนักตลอดระยะเวลาที่ครองราชย์มา 70 ปี เลยทำให้ผมรู้เลยว่า พระองค์ท่านทุ่มเทเพื่อเราขนาดไหน แล้วสิ่งที่ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศได้นำคำสอนของท่านมาใช้ คือเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงครับ อย่างที่ท่านเคยตรัสไว้ ประเทศชาติจะมีความเจริญได้ ทุกคนจะต้องมีความเพียร มีความอดทน ต้องไม่ใจร้อน ต้องไม่ทะเลาะกัน มีความเข้าใจกัน เชื่อว่าทุกคนจะมีความพอใจได้ ผมเชื่อว่าหลายๆคำสอนที่ท่านตรัสไว้ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและเป็นประโยชน์ ต่อประชาชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้
ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ตั้งแต่จำความได้ก็ได้เห็นพ่อหลวงทุ่มเทพระวรกายทรงงานหนักมาโดยตลอดเพื่อความสุขของประชาชนชาวไทยท่านทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ไม่เคยหยุดพัก ทุกๆคำสอนของพ่อหลวงคือสิ่งที่เป็นจริงและมีคุณค่ามากๆทุกพระราชกรณียกิจหลายๆโครงการก็นำความสุขความเจริญมาให้แก่ประชาชนชาวไทยมาโดยตลอด อยากให้ชาวไทยทุกคนดำเนินตามรอยพ่อหลวง เป็นคนดีช่วยเหลือกันรักและสามัคคีกันเพื่อตอบแทนพ่อหลวงของเรากันนะครับ